รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะมาวันนี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU DRAGON นะครับตัวนี้เป็น Dragon ตัวแรกๆนะครับสีสันโดยรวมเรามาช่วยกันดูนะครับ สีสันโดยรวมผมว่าค่อนข้างดีนะน่าจะเคลียร์สีมาแล้วนะครับก็เหมือนกับอาบน้ำมาแล้วก็เป็นข้อดีไปนะครับเครื่องดีก็ตีดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรถคันนี้นะครับมีล้อแม็กเดิมให้นะครับยางดีนะครับหลังคาสวยเลยนะครับไม่ปูดไม่บวมนะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างดีนะครับมองง่ายนะครับอุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับคานหน้าเดิมนะครับเพจเดิมนะครับรถคันนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวมือหมุนนะครับ คอจิ้งหรีดยังเป็นคอจิ้งหรีดเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่นะครับภายในคอนโซลหน้าถือว่าดีนะครับไม่แตกไม่บวมนะครับพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยเดิมอยู่นะครับเบาะทั้งซ้ายและขวาไม่ขาดนะครับตัวนี้นะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับอยู่ในสภาพค่อนข้างดีนะครับใครหาใช้อยู่คันนี้น่าจับตานะครับ แผงประตูค่อนข้างสวยนะสองข้างเลยนะครับรถคันนี้นะครับเราช่วยกันดูนะครับแม็กเป็นแม็กเดิมอย่างดีนะครับพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 129,000 บาทนะครับเหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับก็สามารถโทรต่อรองนะครับโทรสอบถามสภาพเบื้องต้นก่อนได้นะครับก่อนจะออกเดินทางนะครับรถคันนี้อยู่ที่อำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับทางเราจะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ